สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่วัดเขาสวรรค์ตากจังหวัดจันทบุรีครับ เออวัดเนี้ย ชื่อว่าเป็นวัดที่ เป็นศิลปะแบบล้านนา แล้วก็มีแบบไทยใหญ่ผสมด้วย วันเนี้ยเป็นวันที่ฝนตกบรรยากาศฝั่งนู้นอ่ะ ค่อนข้างสวย เดี๋ยวเราพากันไปไหว้พระ ไปดูศิลปะงามๆในแบบล้านนาที่อยู่ที่จันทบุรีกันครับ ไปครับข้างหน้าจะเป็นจุดที่ขายดอกไม้ เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ
เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนามสกุลแล้วก็
เนี่ยลูกหลานนะ
วันเดือนปีเกิดของเราอะไปใส่ในบาตรข้างบนนะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันดีกว่า สวยมากอ่ะ คือไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่จันทบุรีอ่ะ เหมือนอยู่ภาคเหนือจริงๆตอนนี้ข้างหลังเป็นเขา สดชื่น ฝนตกโปรยๆ ทั้งชื่นทั้งชื้น มานี่มานี่มานี่ ตัวมอมไม่เคยเห็นที่ไหนนอกจากภาคเหนือ ตัวมอมอยู่ที่นี่ สัตว์ในเทพนิยายของคนล้านนาที่เชื่อว่า เป็น สัตว์ของเทพ เฝ้าหน้าประตูโบสถ์อยู่ ด้านหน้าโบสถ์ก็ มีมกรคายนาค เป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือ ถ้าใครที่ได้ไปภาคเหนือแล้วสังเกตนะ พวกวัดในเชียงใหม่อะมีทุกที่ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า อ้าวแล้วเข้าไปไงเข้าได้เหรอ เอาแบบนี้เลย เข้าไปยังไงอะเข้าได้เหรอ ป้าให้มาแต่ดอกไม้ป้าไม่บอกวิธีเปิดประตู ไปดูกัน ไม่รู้เข้าได้เปล่า อ้าวเข้าไม่ได้ ชิบหายแล้ว อ๋อ มานี่ มานี่ เข้าประตูนี้ อะไรวะ สวยมากอ่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกถึงแบบ สงบเลยอ่ะ เขาว่ากันว่าในนี้จะมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ มีแบบของเก่าของศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะเข้ามาก็ต้องใช้อาการสำรวมนิดนึง เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่า